สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา Test Drive นะครับ เจ้า Audi ที ที นะครับ Audi ที ที รุ่นนี้นะครับเป็น Mark วัน นะครับ เดี๋ยวขอปิดวิทยุหน่อย ตอนนี้เราก็อยู่กันบน Red Hill นะครับ <coughs> นี่วิวแคมรานะครับ สวยมาก เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปรถให้ดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็มาส่งภรรยานะครับ ที่ร้านไทยคอนน่านะครับ เรามาคุยกันเรื่องรถคันนี้กัน รถคันนี้นะครับ ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม รถปี สองพันสาม นะครับ สภาพกริบมากนะครับ แสนต้นๆเองครับ ตัวนี้นะครับ เห็นแล้วก็เลยอดใจไม่ได้เจ้าของเป็นทหารอากาศของออสเตรเลียนะครับ ไมล์ก็วิ่งไปแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ เดี๋ยวไปดูเบิร์ <coughs> รอบตรวจรถกันนะครับ นี่เปิดประทุนมาด้วยนะ ทะเบียนก็เป็นทะเบียนตรงรุ่นนะครับ เรียกว่า ที ที หนึ่งหกแปด นะครับ ป้ายทะเบียน เอ ซี ที นะครับ ตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับตรงกระจกตรงนี้นะครับ บางทีกดไม่ขึ้นนะครับ บางทีกดไม่ขึ้น ตัวนี้ก็จะมีลิฟต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กธรรมดา ล้อแม็กตัว สิบหก นิ้วนะครับ ทำไมถึงตัดสินใจซื้อภายในวันเดียวนะครับ เพราะว่าแกประกาศขายอยู่แสนต้นๆนะครับ มีรอยข่วนนิดนึง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอาจจะไม่ติดกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มมีแตกยับนะครับ เพราะว่าอ่ามันก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะ อันนี้เป็น roadster คันที่สามหรือคันที่สี่ของผมนะ ผมเคยขับเจ้า เขาเรียกว่า แซด สี่ นะครับ แซด สี่ แซด สี่ ก็จะไม่สวย มันสวยแต่ว่ามันขับไม่มันนะครับ ขับไม่มัน สู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ เครื่อง พันแปดร้อย เทอร์โบ เดี๋ยวกดดูหน้าเครื่องกันนิดหน่อย ดีไหม อ่า พันแปดร้อย เทอร์โบนะครับ อึ๊บ โอเค อ่า เคยขับ roadster มีอะไรบ้าง เอส โอ เค รุ่นแรกนะครับ ตัวนั้นเป็น Supercharge ก็ผิดหวังไปหน่อยหนึ่งนะครับ Boot Space ตัวนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ถ้าเป็นคูเป้จะนั่งได้สี่คนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นคูเอ่อ roadster แบบนี้นะครับ ก็จะนั่งได้แค่สองคนเท่านั้น โอเค ไปไหนวะ รู ฝั่งนี้ โอเค เครื่องนะครับ อ่า วี ห้า Turbo นะครับ ก็คือ มี สี่ สูบนะครับ แต่ว่า มีวาล์วนะครับ เพิ่มขึ้นมาจาก สี่ เป็น ห้า วาล์ว นั่นเองนะครับ สภาพกริบมากนะครับ ตัวนี้ น่าจะแรงม้าแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่ใช่ตัว สองร้อย นะครับ ฝุ่นเฟินนิดหน่อย นะครับ คุ้มค่านะครับ เมืองไทยเกียร์ทิปเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ก็เบาๆก็ต้องมี เฉียดล้านนะครับ เห็นสีเหลืองอยู่คันหนึ่ง ทำสีมาใหม่นะครับ ก็จะบอกว่า ล้านเก้าหมื่นแต่ลดไปสามแสนเหลือแปดแสนเก้า ก็เท่ากับว่า เท่าไหร่เอง เท่ากับว่าลดไปสามแสนนะก็ประมาณเก้าแสนนะครับแล้วก็มีแสนต้นๆนะครับ คิดซะว่าแสนสามนะครับหกพันเหรียญ หกพันเหรียญคูณยี่สิบสามบาท นะครับ อ่า ซื้อปุ๊บก็มีคนขอซื้อต่อเลย <laughs> นะครับ แกให้กำไรมาสองหมื่นนะครับซื้อต่อไปประมาณแสนห้าอันนี้เพิ่งขับมาได้สองวันก็อาจจะเก็บไว้เพราะว่าเห็นว่าเป็นตัวหายากซะแล้วนะครับ เออเวลาปิดนะครับ พยายามกดต้องผลักให้ลงไปตึ้งอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Audi ที ที นะครับ เร่งได้ใจมากนะครับ เปรียบเทียบกับผมมี เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ทั้ง เอ็น เอ เอ็น บี นะครับ แล้วก็ เอ็น เอ ที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็มีนะครับ แต่ตัวนั้นมันไม่เทอร์โบ นะตัวนี้มัน หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกันแต่มันเทอร์โบนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ตัวนี้มันขับเคลื่อนล้อหน้านะ มันเป็น Front Wheel Drive นะครับ กระจกมองหลังเล็กมากนะครับ กระจกมองหลังเล็กโคตรๆท่อเดียวนะครับ เห็นแค่ท่อเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เอส โอ เค ให้ไปอยู่อันดับสาม อ่า เบนซ์ให้ไปอยู่ เอ้ยไม่ใช่เด บี เอ็ม แซด สี่ ให้ไปอยู่อันดับสอง Audi ที ที ผมให้อันดับหนึ่งเลย ในเรื่องการขับขี่ นะครับ ความสวยงาม ความเป็น stainless steel ของทุกๆที่นะครับ ผมมี Honda อีกตัวนะ เจ้า Honda Beat นะครับ Honda เอส สองพัน ยังไม่เคยขับ ว่าถ้าขับเมื่อไหร่ก็จะมารีวิวกันนะครับอ้าวชมวิวแคมเมรานะครับบ๊ายบายกันหน่อย ครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ตอนนี้ Subscribe ร่วงกระจายเลย เหลือ เจ็ดพัน กว่า ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์นะครับ เพราะเอิญจะเปิดร้านใหม่ ครับ สวัสดีครับ